ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Pookkie Po ny day ค่ะ ก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราทำงานในสโม แล้วก็เป็น vlog ที่เราไปเรียนนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ประมาณสองสัปดาห์ได้ ก็จะเป็นงานกีฬาสี งานค่าย รับน้องเด็กหกหกนะคะ เอ้ยไม่ใช่เชิงรับน้องสิ เป็นงานค่ายของคณะศิลปศาสตร์ แล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาชมวิวบรรยากาศสวย
มา เอ้ยหันหันไปดูทางโน้นดิ วันนี้นะคะ อยู่ที่ดาดฟ้าอาคารเรียนรวมห้าเนาะ ก็เห็นบันไดหลายรอบมากแต่เพิ่งมีโอกาสได้ขึ้นมาก็เออเป็นคาเฟ่
ๆ ชาไข่มุกเนาะบ๊ายบายค่ะ ร้อนร้อนมากเหงื่อแตกมาก กล้องกำลังจับคลิปคุณอยู่นะคะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทางที่ดีที่เราสองนั้นต้องแยก
再见。
สเต็กเลยอ่ะ
สีแดง เปลี่ยนสีปล่อยสีต้องได้
กลับมาหา
ได้
มาเลยคือเท่าลงจากตัวคนหลังจาก
หนึ่งสองสามอ้าว
ตาลงแล้วกำลังกลับบอกใจตัวเองว่าไม่เป็นไร
ถ้าจะทายบอกบอลเรื่องจังใด
ใครบอก
นะคะมาจากเอ่อดอกไม้
คนตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไป เดินขบวนค่ะคณะศิลปศาสตร์ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่
สนามกีฬากลางนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาเล่นตีแบดที่ สนามกีฬาที่มอเราค่ะ ตอนนี้เราก็นั่ง อีกแป๊บเราก็จะไปเล่นนะคะ
บ่ต้องว่าอุโนนะเดี๋ยวพอซุ่มสันเล่นเล่นแบบเล่นจนตาตีตาลายไปสิ ถ้าเล่นแบบบ่สนหน้าสนหลัง ใช่
一起
那我们休息一下吧。
呃，
就是我，
哎，不是不是，
你骗我，不是相信你啊，骗我。
啊，こんにちは、私は
他很帅。
ホットコさんです。
对，他很帅呀。这个です。
ありがとうございます。
这个
เผ็ด
どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。
麻辣麻辣大辣。
麻辣ก็คือล่าน่ะล่าแปลว่าเผ็ด
ค่ะ
แล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับช่อง Pookkie Po ny day นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณห้าหกโมงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเราอยู่ที่สนามบาสที่สนามกีฬามอของเราค่ะแพลนกล้องค่ะ
Sometimes I blend in like a book on a shelf.
อยู่ใน YouTube
Sometimes I wear my jeans like everyone else. There's millions of chameleons blending in all around. Sometimes I wanna be
ลงคลิปเยอะไหม
เธอต้องไปตามนะช่อง Pookkie Po ny day
อะไรนะ เดี๋ยวไปดูก่อน
Pookkie Po ny day ค่ะ
พิมพ์ยังไงอ่ะไหนพิมพ์มา
P W O W K I E ตอนนี้นะคะเราก็ มาทานข้าวกับพี่ๆสมุนเนาะ
ได้
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะคะ วันนี้ปุกกี้ก็อยากจะฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Pookkie Po ny day ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ